วันนี้ก็มาอยู่กับร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ วันนี้ก็ ลูกค้าเอาปั๊มมาให้ดูปรากฏว่ามันมันติดมันติดพอดีไปซื้อ ไปซื้อน้ำยาตัว มาจาก Lazada นะ แล้วใส่มันมันมันข้นมากเลย ผมก็ไม่เคยใช้ยี่ห้อนู้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สีชมพูอ่ะ เนี่ยตัวนี้ เนี่ยลูกค้าใช้ตัวนี้สีชมพูเนี่ยมันติดนะติดปั๊มมันติด น่าจะข้น นี่ก็เลยล้างปั๊มนะครับแล้วก็ เปลี่ยน ของผมไปให้นะตัวใหม่ ผมก็ไม่ได้คิดค่าปั๊มนะเออลูกค้า น้องท่านนี้ประกอบไปน่าจะเป็นปีแล้วแต่ว่ามัน คือเขาอยากได้น้ำสีที่เป็นสีแบบสวยที่เขาชอบเป็นสีชมพู แต่อันนี้ อันนี้ใช้ตัวใหม่นี่ผมใช้ตัวนี้ให้ใส่ให้ เปลี่ยนเป็นสีใสแล้วกันอะไรเงี้ยเออลองดู อันนี้เพิ่งใส่ test test ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับผมต่อจาก ตัวเมมบอร์ดอีกตัวหนึ่งเพื่อ test ปั๊มก่อน อ่ามันมันไม่ไม่ได้ใส่น้ำแล้วก็ test เลยนะเพราะว่าผมล้างระบบแล้วก็ test ปั๊มอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีละ ผมถึงผมถึงถ่ายทิ้งแล้วผมถึงใส่น้ำตัวนี้นะ ไม่ได้ใส่น้ำตัวนี้เลยนะครับเวลาล้างเราก็ต้องดูด้วยนะ ปั๊มต้องให้ปั๊มเดินนิ่งๆถ้าเปิดก็จะมี แสงไฟตัดนะครับก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งสีใส ก็น้ำยาก็มีส่วนสำคัญนะครับเวลาเราใช้ปั๊มเราต้องดูด้วยนะ นี่ก็ใช้แบรนด์ไหนก็ได้นะถ้าเป็นของคอมพิวเตอร์แต่ว่าพอดีผมมีตัวนี้ก็ให้เขาดูโอเคก็ใส่ไปให้นะ ประมาณนี้เปลี่ยนเป็นใสมาก เอ่อท่านไหนที่จะประกอบระบบน้ำเปิดนะครับก็ยังไงก็ ปั๊มเป็นสิ่งสำคัญนะ ผมประกอบไปหลายตัวแล้วคือ ลูกค้า นะครับควรจะให้ความสำคัญกับปั๊มนะปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำจะมีแรงดัน รอบที่ต่างนะครับตัวการออกแบบของตัวโรเตอร์มันก็จะต่างกันไปอย่างที่นี่คือโรเตอร์ที่ผมบอก อันนี้คือโรเตอร์เกรดปั๊มที่ราคา ไม่ถึงพันนะหรือประมาณแปดร้อย เจ็ดแปดร้อยนะครับ แต่ถ้าหลักพันกว่าขึ้นไปเนี่ยปั๊มจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ มันจะไม่เหมือนกันการเดินของปั๊มจะต่างกันชุดเอ่อ ในชุดแผงวงจรของปั๊มก็จะต่างกันไปนะการออกแบบต่างกัน ราคาก็ต่างกันไปนะ อ่าอันนี้ก็พอใช้ได้นะพอใช้ได้แต่ว่าเวลาเราเลือกน้ำครับต้อง อ่าพยายามเอา อย่าเอาหนืดมากนะครับเดี๋ยวปั๊มติดนะถ้าเป็นลักษณะแบบปั๊มแบบนี้ ยี่ห้ออะไรก็ประมาณนี้แหละดูเอาแล้วกัน นะ ถ้าเป็นปั๊มแบรนด์เนมที่เป็นของพวกที่เป็นราคาสักสี่ห้าพันมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นปั๊ม ลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับการทำงานของ โรเตอร์ครับมันมันมัน ถ้าเป็น น้ำหนืดเนี่ยมันไม่ไหวมันจะติดได้นะมันเหนียว ใช้ใช้ไปโดนความร้อนมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับน้ำยา เออ มันไม่เหมือนเดิมตลอดนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นน้ำใสนะครับของไอ้เบลโลนะครับก็โอเคนะตัวนี้ใช้ได้อยู่ ใส่เข้าไป นี่ test ปั๊มนะ test ปั๊มต้อง test ยาวๆก่อน อ่า ตัวของลูกค้าตัวนี้ผมก็นะครับมันมันติดอ่ะมันติดเนี่ยปั๊มมันไม่ลื่นมันติดน้ำพอใช้ใช้ใช้งานไปเปิดสักสี่สิบนาทีติดครับ อันนี้ผมเลยเปลี่ยนตัวใหม่ตัวใหม่ให้ สำหรับน้องท่านนี้ก็ ราคาปั๊มไม่คิดตังค์นะครับ อ่าลูกค้าประจำ นะครับก็แนะนำเป็นปั๊มอีกตัวหนึ่งที่ราคาสักประมาณพันกว่าบาทพันสองพันห้านะครับให้แต่ว่าลูกค้ายังไม่สะดวกผมก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ให้นะไม่ได้คิดตังค์ราคาปั๊มก็เปลี่ยนกันไป มีตังค์ก็ค่อยมาเปลี่ยนนะครับช่วงนี้รายได้หดหายกันแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะตัวนี้ก็ มีชุดไฟ อาร์ จี บี ด้วยรวมๆก็ประมาณพันสอง พันหนึ่ง พันสองนะอืม เอ๊ะ หรือ ตัวนี้หรือว่า เก้าร้อยหรือแปดร้อยผมไม่แน่ใจจำไม่ได้อันนี้ซื้อมาไว้ spare ให้ลูกค้า บางท่านที่ไม่สะดวกผมก็ spare ให้ อ่า นะครับผม ไปให้ลูกค้าไปก่อน ให้ใช้ งานทำมาหากินก่อนแต่สำหรับตัวนี้ผมก็ test มันก็นี่มา หลายชั่วโมงแล้ว หมายถึงว่าตัวปั๊มเนี่ยนะครับ test ก่อนหน้าแล้วก็ถึงเอามาใส่ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้รอบจริงๆหมุนเร็วนะครับมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าพอดูในคลิปแล้วมันมองเห็นใบพัดแต่จริงๆมันมองไม่เห็นใบพัด เดี๋ยวลอง test อีกสักพักหนึ่งนะก็เดี๋ยวจะประกอบให้ลูกค้าไป ท่านไหนสนใจนะครับซ่อมประกอบคอมนะครับระบบน้ำเปิดนะครับมาได้เลยร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ ชั้นสองนะครับห้องสองสี่หกสี่นะครับซอยสิบแปดข้างศาลเจ้านะครับศาลเจ้าพ่อกวนอู นะประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมใส่ประกอบเครื่องให้ลูกค้าก่อน